นายบุญต้องช้อนพุทธาผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและนายบัญชาชาวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีร่วมลงนามในสัญญาให้บริการโครงการจัดการพลังงานไฟฟ้าจากระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคาลานจอดรถหรือ solarcarport ภายในศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรีโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA จะดำเนินการติดตั้งระบบ solarcarport ขนาดกำลังการผลิตไม่น้อยกว่า 412.80 กิโลวัตต์สูงสุดพร้อมทั้งมีระบบจัดการพลังงานด้วยดิจิทัลแพลตฟอร์มช่วยตรวจสอบและวิเคราะห์การใช้พลังงานเพื่อให้เกิดการใช้พลังงานภายในหน่วยงานอย่างมีประสิทธิภาพช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านค่าไฟฟ้าอีกทั้งช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามนโยบายรัฐบาลโครงการนี้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของ PEA ที่มุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีด้านพลังงานทดแทนการพัฒนาโครงข่ายระบบจำหน่ายไฟฟ้าอัจฉริยะและการส่งเสริมการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ในรูปแบบต่างๆ